หวานถี่ยิบปิดไม่มิดแล้วจ้า ล่าสุดนะคะ นนกุลพาแอฟไปทำสิ่งนี้แล้วนะคะทุกคน เรียกได้ว่าหวานถี่ยิบจริงๆค่ะสำหรับคู่ของแอฟทักษอร และนนกุลชานนท์คู่จิ้นฟินทะลุจอ ที่ใครๆหลายคนลุ้นให้ทั้งคู่มีข่าวดี หลังนนกุลออกมายอมรับว่า นนกุลคุยกับพี่แอฟอยู่ และถ้าใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่ติดจรวดไปถึงภรรยาแน่นอนค่ะ แถมก่อนหน้านั้น ฝั่งของแอฟก็มีโมเมนต์พานนกุลไปเปิดตัวกับกลุ่มเพื่อนสนิท ในขณะที่ฝั่งของหนุ่มนนท์เอง ก็เปิดเผยว่า ช่วงสิ้นปีนี้ เตรียมพาสาวแอฟไปเจอคุณแม่และเพื่อนๆด้วยเช่นกันจ้า และล่าสุดนะคะก็ทำเอากรี๊ดไม่หวาดไม่ไหวค่ะ หลังมีชาวโซเชียลเผยคลิปที่หนุ่มนนกุลควงแอฟไปเจอกลุ่มเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งหลังจากคลิปและภาพถูกเผยออกไปต่างก็มีเหล่าแฟนคลับ และชาวโซเชียลมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักจริงๆเลยค่ะ